ส่องเลขเด็ดโอ่งน้ำมนต์อาศรมฤาษีเณร สาวดวงเฮงหอบเงิน600,000แก้บนฤาษีเณรสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สาวดวงเฮงนะคะเป็นชาวจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะคะ มาส่องอ่างน้ำมนต์หรือโอ่งน้ำมนต์ที่อาศรมฤาษีเณรแล้วเฮงนะคะได้โชคก้อนใหญ่นะคะ หอบเงินสด 600,000 600,000 เน้นๆเลยนะคะมาแก้บนนะคะ บรรยากาศภายในอาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตลอดทั้งวันมีประชาชนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอาศรมฤาษีเณรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวเฮงพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างนะคะเพื่อขอโชคลาภและความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวนะคะ บางคนก็มาแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงนะคะ ขณะที่หลายคนนะคะก็นำน้ำแดงมาถวายเจ้าสัวเฮงแล้วก็ นำฟักทองมาถวายพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธนะคะ ในขณะที่บางคนนะคะ ก็ไปส่องที่โอ่งน้ำมนต์นะคะขนาดใหญ่นะคะที่ทางอาศรมฤาษีเณรเขาจะทำเป็นประจำทุกงวดนะคะนี่เลยนะคะบางคนก็ส่องก็เพ่งบางคนก็ใช้เทคนิคเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปไว้เพื่อเอาไปส่องที่บ้านนะคะเอาไปช่วยกันส่องนะคะ นี่เลยนะคะเราจะให้ท่านชมแบบชัดๆนะคะ ซึ่งตัวเลขที่ปรากฏในครั้งนี้คือเลข0เลข4เลข5เลข7เลข8เลข9นะคะ โดยตัวเลขที่จับเป็นกลุ่มกันอยู่ก็คือเลข05 87แล้วก็46นะคะ ซึ่งตัวเลขที่ปรากฏในโอ่งน้ำมนต์คือตัวเลขโสฬสสะระตะนะคะเป็นพิธีกรรมโบราณนะคะ นี่เลยนะคะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะในวันนี้นะคะนอกจากคนจะมาขอโชคขอลาภแล้วนะคะก็มีคนมาแก้บนนะคะ นำเงินสดสดๆเลยนะคะ 600,000 บาทมาแก้บน ที่อาศรมฤาษีเณรด้วยนะคะนั่นก็คือนางสาวพรพิมลศิลปุระ อายุ30ปีนะคะเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะนำเงินสดจำนวน 600,000 บาทนะคะมามอบให้กับ ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะเพื่อแก้บนนะคะแล้วก็ร่วมสร้าง พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ องค์ใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็เพื่อร่วมทำบุญกิจกรรมกับทางอาศรมฤาษีเณรนะคะเนื่องจากเธอได้โชคใหญ่หลายครั้งติดต่อกันนะคะ นี่เลยนะคะคนดวงเฮงก็มาแก้บนคนไม่เฮงก็ไปขอโชคนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะดูเลขชัดๆที่โอ่งน้ำมนต์เลยนะคะนี่เลยนะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดน สวัสดีค่ะ